เอาสบายดี
สบายดีป้าลุง
มาเล่นน้ำยายนะมื้อนี้
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีจ้า
กินมาม่านำ
ยาย
มันยายเด้อพี่น้อง นำมันมานาน้อยเด้อ นี่ ลวกมาม่ากิน
แซ่บบ่เฮ้ย
ทางนี้ใส่เนื้อหมู แล้วก็มีไข่ มานากับไข่หน่วยหนึ่ง แต่ว่าเนื้อเนี่ยเพิ่นสิบ่กินดอกมานานะ
บ่กิน
ก็เลยเอาใส่ถ้วยยายเบิด
ผักก็บ่กิน
ผักก็บ่กิน
น้ำบ่เนี่ย
น้ำกินเพิ่น
เอาน้ำเด้อลูก
ใส่ถั่วงอก กินลูกกิน
โอ้ย กินแก้มกินหยังละกินน่ะ เงยคอเพียงปานนั้นเดี๋ยวนี้
แน่นขึ้นสูงเสร็จ
ว่าเสียงอย่างเสียงแล่นต้องเลื่อนตั้งแต่ตั้งแม่นมานาแท้
เบิ่งให้ซักไข่ให้เด้อ
โอ้ เจ้าน่ะมันสิฮ้ายแม่เอ้ย เจ้าจะไปซัก
ยายดอก ซักเลยกิน
เจ้าน่ะพอดีละมันฮ้าย มันก็ซักเลยบาดนี้บ่กินแล้ว มันเครียด
เออ ให้เพิ่นซักเองเพิ่นซัก
มันเฮ็ดเองมัน
ผิดใจบ่ได้ นะ กินมีฮ้อน
เสื้อผ้าแล้วเวลาให้ลุงน้อยไปเอามา
ผ้าอยู่ไส
อยู่เฮือนอีอ้น ลืมมามาให้
ไอ้น้อยเห็นบ่ บักพริกดิบมีบ่อยู่ในหั่น เอากับ เอามาให้อีแม่เลยลูก พริกดิบกับกะปิ กะปิในตู้
เลย
บ่เฮ็ดนั่นน่ะลูก บ่เฮ็ดนั่น
เอาแม่เครื่องปรุงนี่ก็คือว่าใส่
บ่ เขาบ่มักเครื่องปรุงมัน
มันเค็มบ่
เออ ปรุงเอง เขาบ่มักเครื่องปรุง
ไปตลาดก่อน เมียไปตลาดกับพ่อก่อนเด้อ
ไป มันบ่สนดอก ไปทางใดก็ได้
ไปว่าบ่ผิดนะ
พอแล้ว มานานั่นบ่สนนำพ่อนำแม่ เดี๋ยวไปใส่ก็ได้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อยู่ในนี้ก็ฮู้จัก เฮาก็เบิ่ง มันก็เห็นอยู่เด็กน้อยมันบ่ได้มีหลายเด้ เฮาเห็นเบิ่งแต่ผู้เดียวแล้วก็ฮู้เลยแหละ
สำบายมานาอยู่ไผก็อยู่นะ
อยู่พุ่นเด็กน้อยแท้ๆ
บ่ได้ยากกับพ่อกับแม่นะ กินแต่เบียร์นี่ก็อีหล่ะ
แท้เฮาก็บ่ฮู้จัก อันนี้มันผู้เดียวมันก็เดี๋ยวก็ฮู้เลยแหละ อ้าว มันมาไปใช่ปะ มันพาตามหนึ่งมันหาเลยแหละ
เสียง
เอ
ขนาด้ได้พี่น้องเสียง
ย โอ้ยเป็นสุดยอดเลย บ้า อยากจะกินด้วยบ่
เขาจะมาถึงไหมแม่
ไม่มากรุงเทพกูมีเงินกูทอกูอยู่ในเฮือนกูชาติใช้เงินกูใช้เงินกูมือ
ประมาณ 30 นาทีได้แล้ว เขาจะกระยำเบิ่งแล้วเขามันในแล้วเจ้าก็นึ่ง
เออเงินเอา
แล้วก็มาน้อยแค่
แม่
มันมีเขาเยอะเลยใด
เขาเย็นในใดเขาเย็นในจิบใหญ่เจ้าก็ไข่เบิ่งนะกว่า
แม่มึงไปทำมึงจอยเป็นหอดทอดใช้เลยขายทานห้าแล้วทานสามสามต่อเอาบ่เอาบ่งเดียว
ไอ้ ตัวเขาเบิดแต่คืน
ไปอุ่นเรียบร้อยกัน
ถึงเวลากูไปแล้วมาถามตอนหลังเดี๋ยวกูยิงตาย เนอะ มาอยู่ งานแล้วถึงว่ากูแหละ กูอยากไปเฮือนน่ะเอื้อยเลยกูจะ
อยาก อยากกินเก่งเลย
โอ้ยขาทานเป็นยังหัว มาจะจนแหละมีขี้
หลอกใครเสีย
รอแล้วก็อยากขาแดง อาจารย์ครับชอบอาจารย์บ้านสอบปูนโอ้ยเขาเอาบาทเดียวบนเบิดเขาปูนชื่อดอกขอบ้คุณ
โอ ยสภาพดังแท้นะเขากล้องเมิดเลย โทษลูกชายคอย <laughs> โทษเราน้ำอีจอย
เสียงแบบว่า
แม่มึงอยากไปหาบอกขายแพงนั่นแหละ
จงแบบว่า
มันหลอกบ้านแหละนั่นแหละไปอยู่ไปง่ายก็เรื่องมันไปอยากขายแพงเขาไปชื่อเลยได้สั่ง
เบาน้ำนางจอย
ชื่อต่อมันชื่อ มันบุทายเขาบุ ลงทุนแรงงานคือขายอยู่นะ สามพันต่อปู
มีคนสั่งโต๊ะห้อยเลยเฮ้ยสาวหน่อยก็อยากได้
เจ้าน้อยเห็นโตะนะ
เออ
งามงามคักคักคักเลยเนาะ
350,000ให้500คนว่า เออโคตร500
เพิ่นให้เฮ็ดให้เพิ่นบ่
มีใหม่มือเรียกมันก็แล้วดอกมีแม่
เอาหน่อยให้เฮ็ดให้บ่ เพิ่นสั่งอีกบ่เท่าหน่อยนะ
เออ
เออ
แล้วโอนให้แสนเดียวเฮ้ยอยากได้ตั้งอยู่หกหน่วยเช้า แล้วที่แล้วแกไม่ได้ยังหอเดือน ไปเอากเอาเอาแล้วก็ยาเอากูบ่อยจับมันเมาเลยมันจิ้มเลยเมื่อคืนนี่
มันรถที่ไปใส่เลย
แซ่บบ่มานะ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่บังแซ่บ ไปด้วย แซ่บ
เนอะเพิ่นเบิ่งกล้องนี่บ่เพิ่นกินแล้วเพิ่นแนมเบิ่งหน้ากล้องอยู่ได
เออเปิดกล้องหน้าให้เพิ่นเห็นเพิ่นกินเองเพิ่น
เออเพิ่นเบิ่งเองเพิ่นบ่
เพิ่นเบิ่งเองเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นกินน้ำ
เออ
แบบนี้เพิ่นจังฮู้จักว่าเห็นแบบว่าเพิ่นสบายดีนะ
มากล้องล้างเราเห็น
เรื่องน้ำเด้อ น้ำ อีหลาเก่งเลย กินมีบ้างหลายเนี่ย มันสิเบ็ดอีหยังแม่บ่ได้ใส่ถุงอีหยังให้นั่นเลย เครื่องปรุงมือครับ บ่ได้ใส่
นี่แม่มันถูกไม่เที่ยวอยู่
กินจับดีแหละกินจับดีเห็นในนั้นลูกบ่น่ารัก เบิ่งละอายป้าลุงเพิ่นเบิ่งเด้อ
เออแต่ไปขายบ่
อายป้าลุงเพิ่นเบิ่งเด้อ
เลยอ่ะ เอาเลย
กล้วยเนี้ยเขาไม่ขี่รถมันพี่โน่สีขาวนะคนละ
แล้วแต่แล้ว
ไผ
เขาคือซื้อแล้วบอกคนละเก็บ
ไปกับพ่อเอาเลย
คนรักสักเจ็ด
แม่นละวะมันแม่นชื่อเขา ก็ถือแล้ว เราบ่มีมันก็จะปากชื่อแอสแปกมันบ้าเลย
ได้ยินเสียงไอ้ล้านเท่า
ไปทะล้านแล้วกบมาให้ซองโต เพิ่นไปยิงกบได้กบเอามาให้ซองโตมื้อเช้าแต่เช้า
ต้มป่นน้ำแรง ต้มป่นน้ำเราก็ไป เอามาให้แล้ว มันให้ลูกไปเอาจะคืนนี่ปลาซิวมันเป็นมุกคนข้ามไป
ปลาซิวมันเน่าอีแม่เอ้ยเฮาบ่ได้เอามาให้เจ้ามันนะเฮาเอาตะกบมาให้มันว่ะ
มันโทษบอกว่าเขาถึงคืนก็บ่ไป เอาอะ
เผ็ดขี้มูกน้อย
มันคือมัดหาย เหยียบโอ้ย
กินลูกกิน แซ่บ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 กินมาม่าแซ่บ มาม่าเวียดได้ไหมมอนกินเนี่ย เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ลาเด้อกินมาม่าครับมาหน้าคนสวย